กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย กะมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะ มีหยังนี่เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นมาแต่ทางใด <laughs> โอ้ แม่เฒ่าสบายดี แม่นหยังน่ะ สิไปไส
เมือบ้านนี่แหละ มาแต่นา
มาแต่นาบ่ หาบไปหยังพุงพุงเพียงมานั่น
หาบเครื่องกินมาแต่นา
โอ้
กล้วยชะนีสุก
โอ้ มีฮอดกล้วยพุ้นบ่ โอ้
บ่ กล้วยชะนีสุก
โอ้ กล้วยชะนีบ่
มากะสิปงลงให้กิน
เอ้า ช่างเว้าแท้ <laughs> โอ้ ไกลบ่แม่เฒ่า อยู่นานั่น
นี่เด้
แม่นบ่
บ้านเพื่อนเขานี่แหละ
โอ้ หาบหยังหั่นน่ะ มีหยังซะนี่น่ะ
หาบขันหมากอัน
โอ้ เอ้า มาก็เปิดให้กินแล้วแท้แม่เฒ่า
กินแล้ว
โอ้ บ่ได้ห่วงบ่ซั่น
บ่แล้ว
ฮะ
ห่วงเนาะ
บ่ได้ห่วงบ่
คันอยากก็กินเอา
โอ้ มึงแน่พี่น้องเนาะ นี่ก็โต มานี่ก็จับเลยพี่น้อง โอ้ยเนาะ เป็นจังได๋แม่เฒ่านี่ฮะ แบบใดเนี่ยอยู่นาติ เอามัน
ชวนเขาออกมา
โอ้
เดี๋ยวว่าเพิ่นจอดเก็บมะกอกดิ เด้กกอก
มะกอกบ่พุ่นบ่ แม่สิไป แม่สิมาเก็บมะกอกบ่
บ่ เมือเฮือนนั่นเด้
เมือเฮือนเลย โอ้ จังได๋อยู่นาน่ะ
เผาสวนบักพริก
โอ้ เผาสวนบักพริก ก็เดี๋ยวว่าหาไปสั่งนะ สว่าสิอันน่ะถามซื้อนำแล้วอ่ะ
เผาสวนบักพริกปลูกแล้วมันแป้เขาหลาย
โอ้
ไปเผา
สิเมือเลย
เมือแล้ว
เอ้า เนาะ จังเว้าแท้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย อ้าย โดย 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 เอ้า
กะปูอันนี้
กะปู
หันน้ำเพิ่น ขุดเพิ่น
ขุดกะปูนำแน่ โอ้ บ่ได้ขายบ่กะปูนะ
ฮะ
บ่ขายให้ลูกบ่กะปูนะ
เอ้า
ฮะ
กะปูก็จะไก่บ้าน
เอ้า ช่างเว้าแท้ กะปูยังไงนะ ปูนานี่
ปูนา
นี่เด้พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะ มีกะปู เบิ่งสิซื้อกะปูมากินเด้นี่ก็ได้ หรือว่าสิเอาลงเมือนั่นบ่ เมือจังหันบ่
ก็แบ่งเอา
อ้าย บ่ได้คำว่าแม่สินะ เบิ่งหากะปูนะ โอ้ กะปูพี่น้องเอ้ย นี่เด้ <laughs> โอ้ หากอันน่ะสิเอาเมือบ่
เมือแหละ
โอ้ สิเมือเฮ็ดกินลงจังหันบ่ โอ้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นทางแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งหาบหยังเด้ว่าน้ำ หาแนวมาขายบ่นะ
มาแต่นา
โอ้ มาแต่นา
เนี่ย
โอ้
เฮือนนี่แหละ
ใกล้สิฮอดได้
นี่เฮือน
ใกล้สิฮอดได้ติ โอ้
ย่างเอา
โดย โดย อ้าว
เจ้าย่างออก ไปเผาสวน
โอ้ โอ้ โอ้
ได้ปลูกแล้วมาคือกัน อันบ่พอได้ซื้อเขา
โอ้ โดย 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 เอาแม่เฒ่า เดี๋ยว พอได้เอาซื้อหมากซื้อพลู เออ โดย
เอาเงินให้แม่นี่ขามากล้วยนะ
ข้ามากล้วยนี่เด้นี่
โอ้ยเอาให้กิน
บ่แม่นเนาะอันนี้ก็ให้แม่พอได้ซื้อมาก เอา
โอ้ย
เอา
ใจละลายลูก
<laughs> บ่ได้มีหยังแม่เอ้ยเบิ่งเอาให้ได้ก็เอาเงินให้ได้ก็มีนะสิ่งตอบแทนคือกันได้คำอวยพรได้บัดนี้เด้อเนาะคำอวยพรจากคณะผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องเอ้ยเอ้ามายังเหี่ยวเลย
ดีไม่แห้งแล้ว โชคให้มาให้คำให้ชู
<laughs> โดย
เงินไหลกองทองไหลมาให้นางกินนางทานน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นให้
โอ้
เจ้าเป็นนายค่ะเป็นนาน
โอ้ แม่เฒ่าชื่อว่าจังไดนี่
เชื่อแม่เถียง
แม่เถียงบ่ พวกลูกน่ะมาแต่ทางเชโนพุ่นแหละ นี่สิไปหาครอบครัวของไผนั่นน่ะ นี่แม่จื้ออยู่ว่าพุ่นน่ะ
ไผ
เถียงนั่นนั่นดิ
อันเถียงผู้ค้ากินกุดนะ
แม่นแม่นแม่น
ไปเห็นได้ไร
สิไปหาเพิ่นเพราะว่า มื้อนี้น่ะมีผู้ใหญ่เนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ไปซอย มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาหาครอบครัวของเพิ่นหั้นนะ
ครอบครัวก็ทุกข์ยากเลยเขาก็
ทุกข์ยากบ่ครอบครัวน่ะบ่
เฮ็ดมันก็ เสีย
โอ้
ไถนาเขาก็เฮ็ดหันเลยหักเขาก็บ่ได้หลายดอกของค้าก็กุดพ่อค้า
โดย เขาบ่ได้บ่ แม่เฒ่าอายุจักปีได้นี่
87 ปี
อ๋อโตย่างมานี่ไกลแต่บ่นานน่ะ
บ่ได้ไกลนี่นะในเฮือน
เออ <laughs> เห็นคือหับแบบซึ้งๆแท้เนาะพ่อพี่น้องว่ามีแนวมาขายบ่ว่า
สาธุนะให้เงินให้คำกับพอได้กิน้ได้ทานมันชินมันพรพอได้รักบาทจาน้ำน้ำเพิ่นลูกเอ้ย
ย่างมา โอ โอ
ให้อ้ยู่ดีไม่แห้งให้คำให้ชู้ไม่เจ้ากัน แล้ว กายสบายใจ
โอ้โอ้โอ้โดยโดยโดย
ไปทางใดก็มีผู้รับถือลือหนา
โดยโดยสาธุเนาะพ่อพี่น้อง
ดีไม่แห้งช้าถูกเป็นนางพรปากเลย
โอ
ให้ลูกให้เจ้า
้ มะกล้วยนี่มันหวานแม่นบ่แม่
หวานอยู่หักมันมีในเขาละเอาไปให้เด็กน้อย
มันหวาน บ่ บ่มะกล้วยนี่เด้มีในแม่นบ่
มีใน
มะกล้วยธานีบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ
เอากล้วยชะนี
เออ
หมูมีผู้กินเหรอ
เอ้า
มันชุก
โอ้สุกข้าวเครือบ่นี่น่ะ
ขาเครือ
โอ้เด้พี่น้อง
กินเบิ่งดู
เบิ่งดิ
หักหวานอยู่
นี่เด้
กินดูงามอยู่
เป็นไงพี่น้อง
กินเบิ่ง
มันคือมีในไหม
ไม่ไหนมากล้วยชะนี หักมันชุกเลยกิน เขาเพิ่นบางคนว่าเขาเป็นยา
กล้วยธานีแหละ
คนบางคนเขาว่า เพิ่นยินตั้งแต่อันมหาเพิ่น ผู้มีพานแล้วเพิ่นจะใกล้แต่มากล้วยชะนีเพิ่นจะไปบ้องเห้ล่าเพิ่นมากล้วยชะนีชุกนี่เพิ่นน่ะ
โอ โดยโดย ก็บ่ได้มีหยังใดดอกแม่เอ้ยเพราะว่าเอ้าเห็นทั้ง แม่เฒ่าย่างมาเนาะเบิ่งว่าขอไปขอคำอวยพรนำแม่เฒ่าก่อนว่า <laughs> มีมันหักมีในเนาะแม่เนาะ
มีไหนหักหวานอยู่หัก ว่า
ไปซะเนาะแม่เนาะเดินทางได้อแม่เด้อเบิ่งเด้อรถเด้อ โอ้โดยโดยเอาแม่เอ้ยจังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงสบายดีปีใหม่เด้อแม่เด้อ
โอ้ย
เอาแม่มาสบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> เบิ่งแน่พี่น้องเนาะ เพิ่นย่างนะ ย่างแบบชึ่งๆ เนาะ
ย่างมานี่ได้
คิดว่า ฮะ อันใดเฮือน
นี่เฮือน
ให้เฮือนแม่เฒ่า
นี่แหละ ชื่อนี่แหละ
ชื่อนี่บ่ บ่แม่นนั่นน่ะ เฮือนหลังนี้บ่
เฮือนสองชั้นนะ
เฮือนสองชั้นพุ้นบ่
ข้อยบ่ได้แอ้มตารางดอก
บ่ คือเฮือนหลังใหญ่แท้ เฮือนสองชั้น
ก็เขาก็ไปเฮือนเขาเบิดลูกเอ้ย
อยู่กับไผซั่น
ลูกเต้าเขาก็อยู่เฮือนเขา เขาเฮ็ดเฮือนได้เขาก็ไปอยู่ มีแต่แม่ผู้เดียว
เอ้า แม่อยู่ผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้
ลูกมันหลาย
โอ้ ลูกหลายคน
หลาย กับผู้อันเป็นเจ้าเป็นนายกับเพิ่นก็บินไปอยู่ใกล้ๆ อยู่เมืองสะปังทองผู้หนึ่ง โอ้ ไชภูทองผู้หนึ่ง
โดย โดย ซั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ไปมีครอบครัวของเพิ่นเนาะ
ของเพิ่น เพิ่นก็
มีแต่ว่าเพิ่นหาเงินให้ก็นั่น หาเงินได้ก็ฝากมาให้
เออ ให้อยู่ ไปพ้อ <laughs> เขาก็บ่ได้มาได้ลูกเอ้ย
โอ้
บ่มาได้
บ่
เออ แม่ก็โทร เขาคันโทรมากับแม่ว่าสามารถเทื่อเดียวเด้อ
<laughs> โอ้
สะปังทองเป็นนายครู
โอ้
ผู้หนึ่งก็
โดย โดย
อยู่ เอ้า ที่หน้าต้นโค้งก็มี
ลูกหลายคนนั่นแหละเนาะ ไปซะแม่เบิ่งได้เดินทางน่ะเด้อ ระวัง ระวังรถได้เด้อ
หันแล้วยังว่าแต่เก่าก็ลัดลงไปหัน
ไปซะแม่ โอเคเด้อแม่ ระวังเด้อ โดย โดย โอเคซะเนาะพ่อพี่น้อง กะทางบ่จิตเองก็คือว่าเนาะ เห็นทางแม่เฒ่าเพิ่นย่างมา ย่างมาก็เลยแบบ เออ แวะถามเบิ่งเพิ่นก่อนนะเนาะ ไปทางใดพี่น้องเอ้ย <laughs> กะเอาเงินให้ทางแม่เฒ่าเพิ่น 10,000 พี่น้อง พอได้ซื้อหมากซื้อพลูเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ทางนั้นก็ได้เนาะ เบิ่ง ทางบ่จิตเองก็สิได้ไปเวียกต่อได้พี่น้อง มาอยู่ที่เมืองไชภูทองเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาสามสี่คนพี่แหละพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ บัดนี้ทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะ มาแบบเอาคำอวยพรเนาะ คำอวยพรจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเค ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็รถลาก็นำถนนหนทางเพิ่นเนาะ โอเค สำหรับพ่อพี่น้อง ทางบ่จิตเองก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่เฒ่าเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่ว่าได้เอาหมากกล้วยท่านนี้ให้กินแน่ บ่เคยกินเลยพี่น้อง ทางบ่จิตเองก็ได้ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเคเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย